เนี่ยครับพี่น้อง ตัดหน่ออินทผลัมไปแกงครับผม เนี่ยครับ ตัดเอาไปแกงครับ
เอาไปล้างก็ได้อยู่
นี่ครับนอไปแกง
เนี่ยครับ เอาไป
นอปลาล่ำ
เอาไปแกงรสชาติมันจะคืออย่างจังไรปลา
คือคือนอคือยอดยอดบักเผา
อ๋อ
คือยอดบักเผา
คล้ายๆกันเนาะ
แม่นคือกัน
อ๋อนี่นะครับผม
กินได้แซ่บ หวาน
เนี่ยครับ
คือยอดบักเผา
ตัดเอานอไปแกง
หวานแกงคือนอไม้ละ
ครับผม
เอาแล้ว
นอขาวๆครับ
นี่บ้านเฮานอละสี่พันบ่กล้ากินนี่
ยึดอยู่นี่หลายที
แม่นอยู่นี่หลายตัดทิม
<laughs>
ตัวนี้ตัดทิม
เอาไปแกงนี่ก็ได้หมอใหญ่แล้วเนาะ
กับนอไม้นอใหญ่หนึ่งละ
อ๋อนี่นะครับเพิ่นว่า
ไป
คือจังบอกคือจังนอบักพร้าวนะครับ
ตัดทิมกองเลย
ครับเนี่ยเอาไปทิมพี่น้อง
แกงเลย
ตัดออกมาก็เอา หม้อใหญ่ก็ไปไว้ตะแกรงครับผม เนี่ยครับพี่น้องนี่ก็ลังตัดอีกครับ เนี่ยครับเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวจะแกะครับ
ผู้เชี่ยวชาญ
วันนี้เนี่ยมันได้กิน
ผู้เชี่ยวชาญ ก็จะได้กิน
แกะแล้วก็ไปแกง <laughs> โอ้
พอดีพอดี
แกะยาก
กำลังสวย
โอ้นี่ครับ นี่นะขาวๆ
รอบนี้สวย
กินด้วยสดก็ได้เนาะป่า
แม่น
เนี่ยครับ กินด้วยสดเลยก็ได้ครับ
หาอยู่หากิน
นี่ครับ นี่ <laughs> พร้อมมาไปแกงแล้วครับ ได้สองหน่อแล้วครับผม
มันเอาอีก
เนี่ยครับนี่กินสดๆก็ได้ครับ กินมึงดูรุ่น
ฉีดยาแล้วกันนี่ครับฉีดสดๆเลยก็ได้ครับ
เป็นไงรสชาติ
หวานครับ
อุ้ยมาแรงครับ
หวานอยู่บ่
ครับ
กรอบบ่
เรากินอ้อยเลยไหม
อ๋อเนี่ยครับ ถ้าเราเลยกินสดๆก็ได้ครับ กินแล้วหรือจะเอาไปแกงครับ แกงคือจังนมบักพร้าว นะครับผม ได้สองหน่อครับ
สิบคนกินบ่หมด
นี่ครับพี่น้องคลิปนี้ก็มีอย่างไรครับ นัดพามาเบิ่ง ตัดหน่ออินทผลัมไปแกงครับผม ครับสวัสดีครับ